สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นี่คือน้องอดีตคือแมวจรนะครับ น้องไทนี่นะครับ สงสัยจะหิวมากครับ อยากดูดนมโอ้ยอยากดูดอะไรนะ ดูดนิ้วตัวเองครับ อืม ขึ้นมาเลยครับ ขึ้นบนตัก อือหือกำลังทำงานอยู่ อยากจะมาขึ้นดูดนิ้วอีกเนาะน้องไทนี่ เก็บมาตั้งแต่ตัวเล็กๆครับ อยู่ในป่า ชอบอยู่คนเดียวครับ ไม่ชอบยุ่งกับใคร นอนคนเดียวอยู่บนรถ นอนบนรถ สงสัยอยากดูดมากเลยครับ ขึ้นมาดูดนิ้วเลยดูสิ ดูกำลังผูกเบ็ดอยู่นะเนี่ย อืมขอดูดหน่อย ดูดสักนิดก็ยังดีครับบอกดูโอ้โหดูดหน่อยนะครับ ดูสิ น้องไม่เคยได้ดูดนมเลยนะครับ ตั้งแต่ตัวเล็กๆเก็บมา มองหน้ามองหน้า สงสารน้อง ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ